นี่ผอรู้ว่าออนกับคุณดลวีแต่งงานกันหลอกๆแล้วเหรอคะ
ครับเจ้าวินคนบอกผมเอง
แต่นี่ปากโป้งจริงเลย คือออนไม่อยากให้ใครรู้นะคะกลัวว่าเดี๋ยวเรื่องมันจะยิ่งวุ่นวายกันไปใหญ่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณป้ารู้เนี่ยคุณป้าต้องหาว่าออนวางแผนจับคุณดลวีแน่ๆเลยค่ะ
ออนไม่ต้องห่วงนะคือผมสัญญากับเจ้าวีไว้ว่าผมจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ ออนคงทุกข์ใจมากใช่ไหมครับ ที่อยู่กับคนที่ตัวเองไม่ได้รักเนี่ย
อืม ออนจะผ่านมันไปให้ได้ค่ะผอ
ผมดีใจนะที่ออนเข้มแข็ง ผมเชื่อว่า ออนจะต้องผ่านเรื่องยุ่งๆนี้ได้แน่นอนเลย
เอ่อออนขอตัวไปคุยโทรศัพท์ก่อนนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
นี่แสงรู้เรื่องนี้ดีใช่ไหม
อืม แสงก็เพิ่งรู้ไม่กี่วันเหมือนกันละค่ะ แล้วอีกอย่างเนี่ยยายออนก็ไม่ให้แสงบอกใครด้วยนะคะ
โอ้โหย เรานี่ชอบทำตัวมีความลับกับพี่อยู่เรื่อยเลยนะ อย่างนี้เนี่ยมันต้องโดนลงโทษนี่เจ็บไหม คราวหลังเนี่ยยังมีความลับกับพี่อีกนะรู้ไหม
อืม รู้แล้วค่ะ มั้ง
มังมังมังเดี๋ยวจะโดนอีกนี่
โอ้ยล้อเล่นค่ะพี่พล
เออ เออแสง ถ้าออนเขาไม่มีพันธะแล้วเนี่ยอย่างนี้นี่ พี่มีความหวังที่จะจีบออนใช่ไหม
พล
<laughs> เออแสงรู้ใช่ไหมว่าพี่คิดยังไงกับออนเนี่ย ต่อไปนี้เนี่ยพี่เดินเครื่องจีบออนอย่างจริงจังสักที ชักช้าเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ทันการ
นี่หล่อนเธอกล้าดี มาทำร้ายคุณวีของฉัน คุณวีของฉัน ไม่ใช่กระสอบทรายที่เธอจะมาเตะมาต่อยได้ตามอำเภอใจนะยะ
เอ้า หมอนอยู่ผิดตำแหน่งได้ไง สงสัยเราลืมดู โอ๊ย โอ๊ยแกล้งกันใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย อีตานี่หลับอยู่นี่นา แล้ว สงสัยเราพลิกตัวแรงหมอนก็เลยตกไป ผ้าห่มเลื่อนลงไปเองได้ไง
อืม อืมอะไรเนี่ย เฮ้ย นี่คุณ คุณจะลักหลับผมเหรอ ฮะ เฮ้ย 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 อะไรของเขาอ่ะ เฮ้ย
สวัสดีค่ะคุณแม่ อุ้ย คุณนาย เอ่อสบายดีไหมคะ
ก็ดี
อ๋อ
แล้วนี่ ดาร์ลิงอุ้ย วีอยู่บ้านไหมคะ
แล้วเห็นไหมล่ะ
ไม่เห็นละค่ะ
ก็ถ้าไม่เห็น ก็แสดงว่าไม่อยู่ไง จะไปไหนอะแม่ออนกมล
จะไปนั่งอ่านหนังสือที่สวนนะคะ
แหม ว่างจัดเหลือเกินนะ ว่างมากขนาดนี้ น่าจะไปทำสวนแทนเจ้าสมพร คงไม่มีปัญหาใช่ไหม ฉันใช้เจ้าสมพรมันไปเก็บเงินกู้แทนฉัน ทำได้หรือเปล่าล่ะ
ได้ค่ะคุณป้า งานแค่นี้ชิวๆ
โอ๊ย เดี๋ยวก็รู้ว่าจะชิวหรือว่าหิ้วส่งโรงพยาบาลกันแน่ หลอนงานสวนเนี่ยหนักนะจ๊ะ
งั้นก็ดี จะได้คุ้มกับการที่ฉันให้เธอกินฟรีอยู่ฟรีหน่อย
เอองั้นเดี๋ยวอีฉันไปช่วยคุณออนกมลเธอทำสวนนะคะ
ไม่ต้องยุ่ง ไม่ใช่หน้าที่
ว้าว โอ้โถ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  น่าสงสารที่สุดเลยคุณน้องออนกมลทำไมมาทำแบบนี้ล่ะคะ นี่ก็แสดงว่าคุณนายบ้านเนี้ยเขาไม่คิดเลยว่าคุณน้องเนี่ยเป็นสะใภ้ของบ้านนี้รู้ไหมคะคุณน้องคะ
น่าสงสารน่าสงสารนะคะคุณแม่
ค่ะคุณลูก
ดูสิคะไหนจะโดนคุณป้าเกลียดขี้หน้าเนาะ ไม่พอนะยังจะถูกกลั่นแกล้งให้มาเป็นคนใช้อีกค่ะคุณแม่ อุ๊ยเอาอย่างนี้ดีไหมคะเดี๋ยวแองจี้อะไปช่วยออนกมลทิ้งขยะดีไหมคะคุณแม่
เอาดีค่ะคุณลูก
โอเคค่ะเดี๋ยวแองจี้ไปช่วยออนกมลนะคะ
ค่ะคุณลูก
โอ้ my god คุณลูกเออ เออขอโทษนะจ๊ะออนกมลคือคือฉันเดินสะดุดพื้นนะจ๊ะ
ไม่ต้องขอโทษเพราะว่าฉันไม่ยกโทษให้ คุณจงใจแกล้งฉันฉันจะเอาคืนบ้าง
แม่ออนกมลนี่แสบไม่ใช่เล่นนะ
จริงด้วยเจ้าค่ะยายสองแม่ลูกคู่นั้นอยากแกล้งยายกมลก่อนนะ
คุณลูกระวังนะคุณลู
นางออนกมลนะนางออนกมลคิดเหรอ ว่าฉันจะยอมให้แกแกล้งฉันฝ่ายเดียว คุณแม่คะคะเราจะต้องเอาคืนให้ได้นะคะ
เอาคืนค่ะคุณลูก
โอ้โหเละซะขนาดนี้ยังจะเอาคืนอีกเหรอคะ
เน่ปอดนาก็หุบปากไปเลยปะ
แล้วจะเอาคืนยังไงคะคุณลูก
เลิกเถอะค่ะ ขนาดเราตั้งสามคนยังสู้คุณออนคนเดียวไม่ได้เลยอ่ะยวนคิดว่านะคะคุณทั้งสองคนอ่ะอย่าหาเหาใส่หัวเลยนะคะ
หาเหาใส่หัว
ค่ะ เหาเหรอ
เป็นไงหรือจะเอาเห็บ นี่
นางนางไงนางออนกมล เมื่อกี้แกตั้งใจจะแกล้งฉันใช่ไหมฮะ
ใช่ฉันยอมรับ แต่ฉันไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มพวกคุณนั่นแหละที่แกล้งฉันก่อน
ตายตายตายทนไม่ได้รับไม่ได้แกโยนความผิดให้ลูกสาวฉันได้ยังไง คนลุก
พวกคุณทำอะไรไว้เนี่ยก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจนะคะ
แล้วบอกแล้วไงคะว่าอย่าหาเหาใส่หัวโดนตอกหน้าแหกกันมาเลยค่ะ
แกแกนั่นแหละจะหน้าแหก
เมื่อกี้ที่ฉันเอาคืนถือซะว่าเจ้ากัน
มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกจ้ะ ลูกจ๋าตอบมาเลยค่ะลูกตอบเลย
ลูกจ๋าเอามาเลยค่ะลูก ไปเลยคุณแม่เองคุณแม่เองคุณแม่ดีกว่า นี่นะนี่นะว้ายว้ายว้ายตายแล้วตายนี่ไปทำแม่เขายังไง
เอาหยุดหยุดหยุดบอกให้หยุด นี่มันเรื่องอะไรกันน่ะ มีเรื่องอะไรกัน
ว้ายตายแล้ว ว้ายตายแล้วว้าย ว้ายของพี่แป้นแตก
อะไรนี่อืมเดี๋ยวนี้เก่งนะเนี่ยไม่บอกไม่รู้นึกว่ากุ๊กโรงแรมห้าดาว
ค่ะแต่ไม่ใช่ฝีมืออีฉันหรอกค่ะเป็นฝีมือคุณออนค่ะ
คุณป้าจะให้ออนไปเก็บค่าเช่าบ้านในชุมชนแทนเหรอคะ
ใช่
ไป ไป
ไป